สวัสดีครับ วันนี้พามาตัดหญ้าในสวนครับ มาดูผม modify ใบมีดตัดหญ้าเนาะ เพื่อ <coughs> คือผมตัดไอ้เนี่ยเหล็ก ใบมีดตัวเนี้ยมันชอบคดอยู่เรื่อย บางทีมันไปโดนเหวี่ยงโดนอะไร โดนหินมั่งโดนอะไรมั่ง เนี่ยตรงนี้ต้องถอดมาทุบมาเจีย จนน่ารำคาญเนี่ยคือเราใช้งานอยู่กับเขาบ่อยเราจะรู้ นี่ผมก็ นึกหาวิธี modify ทำยังไงดี ก็ไป คิด ได้เนาะไปเจอ ไม่ได้เจอแล้วครับ ตั้งใจไปแล้วว่าจะใช้ตัวนี้ ก็เลยไปเลือกตัวนี้ครับไอ้นี่เป็นดุม ก้านที่ลวดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไปขอตามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะเยอะแยะเขาให้เขาไม่ห่วงครับ เนี่ยถ้าเรารู้จักยิ่งดีใหญ่ยิ่งง่ายใหญ่เนี่ยเราก็เลือก ไซส์ ของดอกสว่านใช่ไหม อันนี้ผมเจาะไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมก็ลองใช้งานแล้ว อันนี้มาทำให้ดูครับ นี่ครับไซส์ให้มันใกล้เคียงกันที่สุด ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่มิลเพราะว่าไม่มีไอ้เวอร์เนียวัด แต่ดูเอาสายตาครับ เอามือคลำๆดูเนี่ยความ ใกล้เคียงกัน มันอาจจะสว่านอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ อย่าให้มันใหญ่มากใหญ่มากก็อาจจะหลุด อันนี้ผมลองตัดแล้ว นี่คือที่ใช้ไปแล้วครับเมื่อวาน ใช้ไปแล้ว อันนี้ มาดูตรงนี้ครับว่าผมเจาะอะไร ผมก็เอาสว่านเนี่ยนะใส่ใช่ไหม เสร็จผมก็มาเจาะรูที่นี่ เจาะรูคือดอกเนี้ยครับ เนี่ย คือเราเจาะไปแล้ว เจาะสองด้านเลย เอาด้านใบมีดนะครับ ด้านใบมีดที่ฟันเนี่ยด้านปัจจุบันนะอีกข้างมันก็เป็นมีดแต่เรายังไม่ได้กลับมันใช้ใช่ไหม เราใช้ข้างนี้อยู่ แล้วเอาตรงนี้ แล้วเอาไอ้ตัวเนี้ยที่เราได้มาเนี่ย อย่าให้มันเกิน4 นิ้ว วัดไปเลย4 นิ้ว รู หมุดของมันจะอยู่นี้พอดี นี่ครับ เนี่ยเวลาเหวี่ยงมันจะไม่โดนตัวเอง คือมันอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างให้เราดูนึกตรงนี้กัน เห็นไหมครับ ว่ามันต้องไม่โดนกัน เวลาใส่เวลาใช้งาน ง่ายถึงง่ายมากครับ แล้วก็ไม่หลุดแน่นอน ผมใช้มาทั้งวันไม่มีหลุดเลย เนี่ยครับ ง่าย ง่ายถึงง่ายมาก เห็นไหมครับแค่นี้ เวลาหมุนไปแรงเหวี่ยงนะตัวนี้มันจะ ไปโดนหญ้าก่อนขาดหมดแล้วมันเสียงมันจะเหมือนเราเอาโซ่เราเอาลวดฟาดอากาศเนาะ มันจะหวีด มันทำให้ เสียงเพราะดีเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดู เห็นไหมครับ อันนี้ ลวดยังอยู่สบายสบายเลย ไอ้ลวด ที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนาะ แรงมันจะดีมากคมตัด จนถึงดินเลยครับ ตอไม่เหลือ หมดยันตอเลย นี่ครับมาดู นี่เห็นไหมครับ ไม่มีหลุด ตัดไปทั้งวันก็ไม่หลุดไม่ต้องกลัวครับมันไม่มีหลุดง่ายๆเพราะว่ามันติดหมุดตัวนี้ มันลงล่างไม่ได้ จะขึ้นบนก็ขึ้นไม่ได้นอกจากเราตอนถึงมันออก เวลามันเสื่อมมันเสียแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ ตัวเนี้ย เยอะแยะเราไปเอาที่ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะยิ่งเรา มีเพื่อนยิ่งเขาไม่หวงครับเขาไงเขาตัดทิ้งอยู่แล้ว เอาไปทำกันครับบอก ทั่วๆกันแฟนเพื่อนๆทุกคนน่ะ มันง่ายมากอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วไม่ต้องลงทุนเลย สว่านผมก็มีเอง เครื่องตัดหญ้าเราก็ต้องซื้อใช้อยู่แล้วเนาะ ยิ่งตามวัดตามอะไรอ่ะ ใครตัดหญ้าที่ไม่ยาวนักยิ่งง่ายมากเลย เดี๋ยวไปดูรอยที่เราตัดเมื่อกี้เนาะ นี่ครับ ถ้า เป็นใบมีดนะปกติอะตรงเนี้ยมันมาไม่ถึงล่างหรอก ถึงก็จริงอะใบมีดก็จะงอ หมดอะ แต่ถ้าตัดอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เนียนเรียบ เนี่ยผมจะพามาดูผมตัดไปเมื่อเช้า นี่ครับเนี่ยเห็นดินหมดอะ ตัดถึงดินเลยแล้วเราจะให้สั้นแค่ไหนอะ นี่ครับยิ่งกว่า skinhead อีกเห็นไหมครับ ง่ายมาก โอเค ครับ บอกต่อๆกันนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยครับกดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ